สวัสดีครับอันนี้เป็นคลิปสุดท้ายของหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นไปให้ถึงท่อนที่มี A minor นะครับ บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ อ่าเนี่ยมาถึงท่อนนี้ ยังซื้อข้าวกิน อยู่เดือละสิน อ่าผมเอ่อแอสซูมว่าทุกคนเนี่ยอ่าอ่าควรจะแกะเมโลดี้ได้เองนะครับไม่ไม่ต้องมาถอดรหัสจาก ดูนิ้วของผมอะไรเงี้ยนะครับการเล่นเล่นดนตรีเนี่ยผมถือว่า ตรงนี้ไม่ยากนะครับแนะนำทุกคนว่าไม่ไม่ต้องใช้โน้ตด้วยนะครับถ้าเรามีความเข้าใจเรื่องสเกลแล้วก็ฝึก นิดเดียวทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ การใช้โน้ตเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่ รกรุงรังแล้วก็ยากนะครับในในเพลงอย่างนี้เอาระบบสัญลักษณ์เข้าเข้ามาเกี่ยว นะครับดนตรีบางประเภทอาอาจจะจำเป็นต้องใช้โน้ตการเล่นดนตรีบางชนิดอาจจะจำเป็นต้องใช้โน้ตนะครับอย่างเช่นการเล่นดุริยางค์เล่นซิมโฟนีเล่นเพลงคลาสสิกนะครับ แต่ว่าเอาเอามาเล่นเพลงแบบเพลงพื้นบ้านเพลงลูกทุ่งเพลงอะไรเพลงป๊อปอะไรเงี้ยนะครับ การไม่ใช้โน้ตเนี่ยกลับ ง่ายสนุก ยืดหยุ่นนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์มากกว่านะครับก็โน้ตไม่ได้ เป็นสิ่งที่เราก็เรียนรู้ได้นะครับมีประโยชน์ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์แต่ว่าเราก็ควรจะฝึกวิธีที่ไม่ใช้โน้ตด้วยนะครับเพราะมันจะทำให้เราง่ายแล้วก็เป็นอิสระสนุกในการเล่นดนตรีนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปถึงท่อน A minor แล้วผมจะโชว์ให้เห็นว่าเบสมันเป็นยังไง ข้าวกิน อ่าอ่านะครับเดี๋ยวไปตรงเพื่อซื้อข้าวกินข้าวกินเนี่ยนะครับ A minor เนี่ยเทคนิคการเดินเบสจะต่างไปแล้วนะครับเพราะว่าไอ้โน้ตตัวเมื่อกี้สเกลของ minor มันไม่เหมือน major เวลาเวลาเล่นลูกเบสนะครับมันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับอ่าเบสตรงเมื่อกี้มันจะเล่นอย่างเงี้ยอ่าโน้ตตัวที่ใช้นะครับมันก็จะมีคู่ห้า เดี๋ยวนะผมหา เอ่อเอ่อเดี๋ยวนะเมื่อเมื่อกี้ไม่ใช่ A minor ครับผมผมพูดผิด <laughs> เวลาผมเล่น accordion เนี่ยผมคิดเป็นเขาเรียกว่าเป็น relative chord นะครับว่าเป็นคอร์ดหนึ่งคอร์ดสี่คอร์ดห้าคอร์ดสองคอร์ดสามคอร์ดหกนะครับบางทีอ่ะผมจะไม่ได้คิดถึงชื่อคอร์ดเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า accordion อ่ะมันจัดเรียงโน้ตมาได้ดีผมจะได้ยินเสียงผมจะนึกถึง relative ว่ามันเป็นคอร์ดที่เท่าไหร่นะครับแต่จริงๆเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นคอร์ด D minor นะครับอ่าเป็นคอร์ด D minor ขอโทษทีครับมันไม่มี A minor นะครับในเพลงนี้กิน อ่าเนี่ยนะครับเบสก็เป็นตัว root ตัว D นะครับอ่าถัดมาจาก C อ่ะสองแถวนะ เราจับอ่า D minor ให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าคู่ห้านะครับก็คือตัว G ตึงแต่ตึงตึงอันนี้ตัว C นะครับแปลว่ามันก็จะเป็นตัวนี้นะครับมันก็จะเป็น C C กับ D ติดกันอ่าแล้วก็มีตัว A ตัวนึงตรงนี้นะครับ ห่างกันเนี่ยนะครับ เนี่ยโน้ตไอไอเบสที่ใช้มันจะมีสามตัวนี้แหละครับ อ่าแต่ผมเอามาผสมคอร์ดเอามาผสมคอร์ดตรงนี้ตึง ตึง ผมสลับคอร์ด หรือจะไม่สลับ อย่างนี้ก็ได้แต่ผมสลับตลอดเลยไม่ให้มันว่างมันจะได้แน่นๆนะนะ อ่าต้องยกมือไปนิดนึงนะเพราะมันไกลกันนิดนึงแล้วก็ยกกลับมาอ่าไอ้นิ้วเนี่ยแถวเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงข้อมือเนี่ยให้มันอยู่ในแนวอย่างนี้ตลอดเลยนะครับอ่าเราจะไม่บิดข้อมือไปอย่างนี้นะครับเพราะว่าเวลายิ่งไกลเนี่ย หนังสือของ accordion วิดีโอสอน accordion หลายอันเขาจะให้วิธีฝึกอย่างนี้เลยครับเขาใช้นิ้วนางเนี้ยแล้วก็เราก็เลี้ยงนิ้วนางอะไปในแถวเนี้ยเราต้อง sense ได้ว่าให้มันตรงอย่างนี้เลยครับหลับตาเล่นให้มันตรงอย่างนี้เลยอ่าอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยงไปแล้วก็เฉียงอย่างเงี้ยเฉียงขึ้นเฉียงลงเงี้ยแสดงว่าอ่ายังยังไม่ได้ฝึกเพียงพออย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะประมาณ ห้าหก แถวเนี่ยนะครับเราต้องเลี้ยงนิ้วให้ให้มันวิ่งอยู่ในแนวระนาบอย่างนี้ให้ได้เลยนะครับอ่าอ่าเมื่อกี้ในคอร์ด D นะครับมันก็จะเป็น อ่าบางทีผมก็กดผิดเห็นไหมครับ เพราะมันไกล อ่าแต่หลักถูกผิดเราก็ฟังเสียงเอาไว้นะครับว่าตึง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 ลูกเบสอย่างนี้ใช้เยอะนะครับเพลงทั้งเพลงฝรั่งเพลงอะไร อ่าอยู่แค่นี้แหละครับอ่าถ้าเราได้เบสคอร์ด F แล้ว น้ำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ ก็ทำนาเกลือ ขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกินกินข้าวกิน บ้านของพี่กลับมาคอร์ด F นี่อยู่ที่ แล้วก็สลับไป C นี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ดึงก็เดินเบสเหมือนเดิมก็ได้หรือจะเดินเบสง่ายๆสิน ดึง ดื้อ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 เดือดึงสลับ ซี เซเว่น ก็ได้หนึ่ง ดึงดื้อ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 เดือดื้อเดือดื้อดื้อดึงหรือจะใช้ F ยาวต่อไปเลยก็ได้ ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสา พินอยู่ส ดินอยู่สมุทรสาอันนี้ไม่ก็ไม่จำเป็นต้องเดินลูกเบสเดิมนะครับเพราะห้องมันสั้นๆอยู่สมุทรสาคร ซี เซเว่น พินอยู่สมุทร จะเดินเบสไงก็ได้อยู่สมุทรสาครตบแค่นี้ อย่างนี้ก็ได้อ่าหรือจะพินอยู่สมุทรสา เอ่อหรือจะใช้ลูกเบสเดิมก็ได้ทินอยู่สมุทรสาครแต่มันก็กลับมามาลง ซี เซเว่น ซึ่งเป็น อ่าเป็นโน้ตเมื่อกี้ อ่ามันก็จะซ้ำนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีคิดว่าเอ่อเล่นได้หลายแบบนะครับลองดีไซน์เองก็ขึ้นอยู่กับความถ้ามันรู้สึกว่ามันยากมันรกมันมากไปเราก็เล่นให้มันง่ายๆก็ได้นะครับเพราะคงไม่มีใครมาจับผิดสังเกตเราทุกเม็ดนะครับ อ่าเราก็ยืดหยุ่นได้นะครับ อ่าจริงๆมัน อ่าแค่นี้ประกอบกันเป็นเพลงได้แล้วนะครับมันจริงๆมันรู้สึกมันจะมีคอร์ด minor อีกคอร์ดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อน เงินงา คนคอร์ด F น้อยบุญของน้อง หาผมที่ข้างน้องก่อน จะไปอยู่จังที่สม จังที่สมุทรสาคร นี่ว่าวอน วอนพูดจากูไม่จริงพี่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มลืมลือ อา รักน้องสาวแก้มลือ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  อาเลือ อ่า D minor มัน น้องก็ทำนาเกลือ หนุ่มนาก็ไม่ทอดทิ้ง F เหมือนเดิม ถ้าพี่จะไปขอไปขอโอ้เจ้าว่าจังใด น้องสุดแสนดีใจ F ตลอดถ้าพี่ไป ขอน้องจริงจริง D minor หนุ่มนาข้าวรับ อ้าวรับรองอ๋อรับรองไม่ทอดสลับมา ซี เซเว่น อ๋อรับรองหรือไม่สลับก็ได้นะครับข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง อ่า อ่าตีดึงตึงตึงเนี่ยผมผมใช้คอร์ดอีกคอร์ดหนึ่งนะครับก็มาแซง แต่เล่น F ไปตลอดก็ได้ หนึ่งตึง อ่ามันคือคอร์ดนี่นะครับอ่า อ่ะ เออผมไม่รู้เรียกว่าคอร์ดอะไร อ่า มันมันคือ minor เซเว่นนะครับก็คือใช้คอร์ด F อย่างนี้นะครับแล้วผมตัวเบสแทนที่จะอยู่ในลายของ F เนี่ยนะครับใช้เบสของ F เนี่ยเบสของ F คอร์ด F คือตัวนี้ผมขยับไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยอยู่อีกแถวบนสุดเลยเนี่ยถัดไปอีกแถวหนึ่งนะครับอีกคอลัมน์หนึ่ง ดึงเดดึงดืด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 ดึง อ่าเวลาเล่นเนี่ยผมผมจะไม่แทบจะไม่คิดถึงชื่อคอร์ดเลยนะครับผมเพราะว่า accordion อ่ะมันมันถูกเรียงมาเพื่อสร้างวิธีคิดเรื่องคอร์ดหนึ่งคอร์ดสองคอร์ดสามคอร์ดสี่คอร์ดห้าคอร์ดเจ็ดในทุกสเกลเนี่ยมันก็จะมีคอร์ดอยู่ที่ใช้ประจำอยู่เจ็ดคอร์ดนะครับ แต่คอร์ด dim เนี่ยจะไม่ได้ใช้มันก็เลยเหลือหก หกเนี่ยจะเป็น major สามกับ minor สามนะครับ อ่าถ้าถ้าเราเข้าหูเราเข้าใจระบบคอร์ดเนี่ยเพลงป๊อปเพลงเก่าเพลงอะไรทั่วไปในโลกเนี่ยแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็จะอยู่ในประมาณหกคอร์ดนี้นะครับ มันก็เลยจะทำให้การเล่นเครื่องดนตรีไม่ว่าจะเป็นเปียโนกีตาร์หรือ accordion หรืออะไรก็ตามที่มันมีเครื่องคอร์ดเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องใช้หนังสือคอร์ดเลยด้วยซ้ำแล้วก็คือวิธีคิดเราจะยืดหยุ่นมากก็คือ อ่าเราจะรู้ว่าตรงไหนอ่ะมันใช้คอร์ดไหนได้มันแทนด้วยคอร์ดไหนได้คอร์ดนี้ฟังเพราะไปอีกแบบไม่ต้องใช้คอร์ดนี้ก็ได้คอร์ดนี้เดินไกลไปนิ้วมันไกลไปเอาคอร์ดนี้มาแทนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ อ่าอันนี้คืออ่าแนะนำแบบอีกอีกขั้นหนึ่งนะครับว่าถ้าเล่นดนตรีอยากให้ให้ฝึกฟังเรื่องคอร์ดนะครับ อ่าสำหรับนักดนตรีเพราะว่าผมทำโรงเรียนที่ชื่อว่า Play by Ear นะครับหัวใจของมันก็คือการฟังคอร์ดเนี่ยนะครับ ถ้าเราได้การฟังคอร์ดเนี่ยนะครับวิธีคิดเรื่องฟังคอร์ดคอร์ดแทนคอร์ดอะไรเนี่ย มันจะทำให้การเล่นดนตรีมันสนุกและมันง่ายขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ มันทำให้เรามีธาตุของความเป็นนักดนตรีเราจะรู้ว่าการ arrange เพลงการสร้างเพลงขึ้นมาเนี่ยมัน ใน layer หนึ่งที่ไม่ใช่ เมโลดี้เนี่ย เรื่องเสียงประสานเนี่ยเขาเขาคิดเขาถูกสร้างมาได้อย่างไร นะครับสำหรับเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือก็ต้องขอจบลงเท่านี้นะครับก็ทุกท่านก็ลองไปซ้อมเองนะครับผมก็บอกเลยว่าเพลงนี้มันก็ไม่ง่ายเวลาเราเล่น pattern อะไรที่มันพิเศษยากเข้าไปนะครับนิ้วมันจะงงมันจะหลงมากเลยครับพอผมเล่นมือขวาก็เล่นได้โดยไม่ต้องคิดมือซ้ายก็เล่นได้ไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลแล้วนะพอมันรวมกันสองมือมันก็จะตามกันนะครับมือซ้ายมันก็จะตามมือขวามือขวามันก็จะตามมือซ้าย เพราะฉะนั้นวิธีนึงก็คือ slow motion มันนะครับคือต้องซ้อมแยกให้ให้แบบคล่องๆเป็นอัตโนมัติเลยนะครับแล้วต่อมาตอนมารวมกันนะ อ่า เอาแค่เนี้ย เนี่ยมันตอนแรกๆมันจะหลงมากเลยครับยังไปห้องต่อไปไม่ได้อ่า การฝึกคือ slow motion แล้วก็จำกัดแค่ห้องนี้นะครับทำให้ พอเล่นเตอเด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  อ่าเราต้องแบบหูเราต้องเหมือนได้ยินเบสมันเดิน อ่าคิดว่าเออเบสเนี่ยเอาเอาเอาหูเอาสมองเอาความสนใจเนี่ยมาจับเพื่อ control ให้ให้นิ้วมันบังคับให้เกิดเสียงในแบบอีก layer หนึ่งอ่ะตามอย่างนี้ได้ด้วย อ่าเวลาจบท่อนเนี้ยตือจูข้าวทุกมือตึงเด็ดตึงดึงตึงอันนี้อันนี้เราจะง่ายเพราะเมโลดี้มันเงียบไปแล้วเราก็จะคิดในใจอะเกลือแต่ตึงเด็ดตึงดึงดึง นาเกลือแต่ตอนไหนที่มีเมโลดี้มาเนี่ย มันก็จะงงกันนิดนึงนะมันก็สองมือมันก็จะทำงานแล้วสมองเราก็ต้องแบ่งไปคิดทั้งสองมือนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเรื่องหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเท่านี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะเล่นเพลงนี้ได้นะครับขอบคุณครับ